สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องเตยเตย Channel
ของ เต้ยเต้ย Channel
วันนี้เราจะมากินขนมที่แปลก
ฉันทำแฟ
เดี๋ยวเริ่มจาก <laughs> อันแรกเราขอเป็นเจ้านี่
ใช่ค่ะ มันแปลกมากเลยนะคะ
แต่สำหรับเราคิดว่าแปลกนะ บ้านทุกคนอาจจะคิดว่าไม่แปลกแต่สำหรับพวกเราก็คือแปลก
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาเอาไอ้ที่
แปลกมาก
มันเป็นขนมที่เอาไว้ใส่นิ้วเป็นปาปริก้าใส่นิ้วอะค่ะ มาทำเป็นเล่
ใช่ค่ะ
เราก็จะมากินกัน
ใช่ค่ะ
อ้าว <laughs>
อ่ะ อ่า
ให้ทุกคนฟังเสียงเคี้ยวนะคะ
ค่ะ
เห็นไหมทุกคนน้องมีความกรอบ <laughs> น้องกรอบมากเลยนะ องุ่นแต่ว่าถ้าเราน่ะ กินน่ะ เราต้องกินให้หมดนะ เราจะกินหมดนี่ในทีเดียวได้ยังไง
เดี๋ยวมัน สอนรีวิวของด้วย
เดี๋ยวเราจะรีวิวอันใหม่เลยนะคะเป็น อันนี้ก็ไม่ใช่อะไรหรอกแค่มากินเล่นเฉยๆแต่เราไม่ลงวิดีโอนะคะ เราจะมาพิสูจน์ว่า
นี่ทุกคน
นะคะ
นี่ทุกคน
ถ้าบ้านใคร
ใช่ค่ะ
มีแบบนี้และคิดว่าเป็นของปลอมหรือของจริงไม่กล้ากิน
ค่ะ
ว่ามันจะกินแล้วปวดท้องไหมเป็นซันไลหรือเปล่าเพราะว่าอันที่เรากินแต่ก่อนมันเป็นซันไลอ่ะ
ทุกคน
แล้วคือตอนถูมันมีฟองด้วยนะ
เวลาสังเกตทุกคน ดูจากกลิ่นดมจากกลิ่นเลย เพราะว่ากลิ่น
ใช่ค่ะแต่ว่ากลิ่นบางทีมันก็บอกไม่ได้นะ
ใช่
แต่ว่ากลิ่นตอนนั้นบอกพวกเราได้ตอนเอาไปลองถูจานดูมันมีฟอง มันเป็นตอนนั้นเป็นรูปสไปเดอร์แมนค่ะลูกประมาณเท่านี้5 บาทนะ
แล้วก็ลูกเป็ดด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็รูปเป็ดค่ะ
ใช่ค่ะ มันเป็นของปลอม
เดี๋ยวเราจะมากิน เราจะ
เราเอาไปใส่ของพี่ด้วยนะคะทุกคน
ใช่ของน้องภูมินะคะแต่สำหรับองุ่นก็คือพี่เราอยู่ป
ใช่
.4 น้องอยู่ป .2 ภูมิอยู่ป .3 เราจะมากินกันเลย
แกะแบบมาเอียเตอร์ไม่ได้แกะแบบนั้นเด้เขาเจ้าให้แยะมองนี่
นี่ค่ะทุกคนน้องเราก็พูดอีสานเป็นด้วยนะคะ
นี่
เราแปลให้นะคะน้องบอกว่ามันแกะง่ายๆ เขาต้องแกะตรงนี้โอเคค่ะน้องเราพูดอีสานเป็นนะคะ
แบบนี้ แบบนี้
<laughs>
ไม่ได้แกะแบบนั้น
เอ้ยมันน่าจะยับหมดแล้วอ่ะข้างในอ่ะ
นี่แกะ
โอ้มันแกะไม่ออกบ้านใครเป็นแบบนี้บ้างคะ
อีสั่นไล่
เฮ้ยมันเป็นสีเขียว
มันบ่งบอกถึงสั้นไล่ได้เลยเอีย
น้องบอกว่ามันดูออกเป็นซันไลท์ได้เลยอ่ะ แต่เราจะมาลองดู
อีเตลองเบิง
ของพี่เป็นสีขาว หรือมันจะเป็นเยลลี่ลูกตาอยู่ในลูกบอลไม่รู้มันคือลูกบอลหรือหมวกนะ แกะไม่ออก อุ้ยทุกคนมันแน่นมาก
อีตัวเก๋บ่ได้ฮะ
น้องเราก็พูดอีสานอีกแล้วนะคะเขาพูดเป็นค่ะ เอ้ยเอ้ยเริ่มจะแกะได้แล้วอุ้ย หรือต้องใช้กรรไกรอ่ะมันแกะยากมากทุกคน
อีตัว แป๊บนึงนะคะไปเอากันไกลก่อน
เอ
พี่เตยใช้อันนี้แทนได้ไหมหวี
อ ไหน อุ้ยมันจะแกะได้เหรอ
อุ้ย
ฮะได้เหรอ
ปวดไหน
น้องบอกว่าไม่ได้นะคะทุกคน ไส้ข้างในมันเยิ้มอ่ะ กด เฮ้ยทุกคนมันจะลักออกมาอย่างนี้
มันมีเสียงตดด้วย
เลยลองชิม
เดี๋ยวจะแกะให้นะ
อันนี้ไม่ใช่นะทุกคน อันนี้ไม่ใช่สไลด์อร่อย
ของหนูเป็นสั้นได้อย่าจะลองดูมือ
ของพี่ก็กินอย่างนั้นแต่มันไม่ใช่เพราะว่าบางอันมันก็พิสูจน์จากกินไม่ได้นะ
เดี๋ยวจะแกะให้
ฉันก็เก็บไม่ได้เหมือนกันนะเธอ
เราไปอ่านต่อไปดู
ไม่อุ่นเราต้องกินมันให้ได้ คือมันทะลุออกมาทุกคน
มีไส้ไหมอ่ะ
มี ไส้สตรอเบอรี่แต่บานก็ลิ้นจี่นะ
โอ้ มีแกะ
เฮ้ยทุกคนไส้มันทะลักดูดูดู
อุ้ย ไส้อะไรวะ
มองดูนะ
เฮ้ย
ดู
แค่ไทย
น้องบอกว่าเฮ้ยแกะได้
หวีงอเลย
เดี๋ยว เอ้ยได้แล้วทุกคนด้วยเล็บของเรา
อีดูแกเนี่ย
ด้วยเล็บเฮ้ยทุกคนมันแตกสลายหมดเลยแล้วดูน้อง ดูทางนี้
มันแกะยากมากเลยนะทุกคน ดูเหมือนว่ามัน
อร่อยมีไส้ด้วย
เอตุย แกะเนี่ยอุ้ยคนหนูกับเวนสีขาวคือกัน นี่
อันนี้ก็กินได้นะคะแต่ว่าอย่ากินมากเพราะมันไม่ใช่ของจริงแต่แค่มันกินได้
เดี๋ยวจะแกะ
<laughs> แล้วเราก็ซื้อกันมาแค่2ลูกนะ
ใช่เพราะว่าพวกเราจะปวดท้อง
เอาแกะให้น้องก่อน อุ้ยเธอของเธอมันแกะไม่ได้
รีวิวอันต่อไปเลยไหม
เดี๋ยวเธอไม่ได้กิน อย่าเพิ่งรีวิวพวกนั้นสิเธอ ค่อยให้ดูทีหลัง อุ้ยมัน คนมันแกะยากมาก เพียเพียเพีย เล็บจะขาด มีกรรไกรไหมนุ่น
โอ้โห
น้องบอกว่าไม่รู้นะคะลองไปหาดู พี่แกะไม่ออกเลย มันให้ได้ พี่แกะยากมาก หาย เอานี่ไง แสดง ถ้าไม่มีหนูไม่ได้กินนะ เธอบีบกินเอาอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวเธอฉันต้องเอาออกมาให้เธออ่ะ เพราะว่าฉันจะแกะต่อ
คนเหนียว
เที่ยงเหนียวเลยนะ
เดี๋ยวถามได้คนนี้
เดี๋ยวจะไปดูตอนที่กินเสร็จแล้วนะคะ ตอนที่แกะได้ ทุกคนสรุปมันก็คือแกะไม่ได้ อันนี้เราตั้งกล้องใหม่นะคะ มันก็จะเตี้ยลง
ใช่ทุกคน
ต่อไปเราจะรีวิวเป็นเยลลี่สามอัน
นี่นะทุกคน
ให้อันนี้เป็น
รสอ่ะ
แอปเปิ้ลสีเขียว ส่วนอันนี้เป็น
อันนี้เป็นอะไรนะอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ทุกคนถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกด้วย
นะคะ
มาต่อไปเลย
อันนี้เป็นองุ่นหรืออะไรนะบลูเบอร์รี่ก็ไม่รู้นะ
องุ่น องุ่นหรือบู
องุ่นหรือบลูเบอร์รี่ก็ไม่รู้
องุ่นนะคะ เอาอันนี้รสองุ่นนะคะ <laughs> น้องก็พูดผิดตลอดเลย เดี๋ยวมันคือเจลลี่ข้างในนะ
ใช่มันจะนุบนุบหนุบหนุบนะ
เดี๋ยวเราจะมาหาที่เปิดมันเลย
โอ๊ย
เอ้ยไม่มีกรรไกรอ่ะ อยากได้กรรไกรมากเลยเธอ
อีใส่ทา
ฉันอยากได้กรรไกรอ่ะ มีกรรไกรปะ ห้างก็กินอันนี้ให้ทุกคนดูไม่ได้
ใช่ทุกคน
เดี๋ยวเราจะปิดคลิปก่อนนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายใหม่
แป๊บนึง
นี่นะคะทุกคนก็แกะได้แล้ว
เพราะเจอกันไกลอ่ะ
เราได้ไปเจอกันไกลแล้วอ่ะ เราจะมาลองแอปเปิลดูนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องกินก่อน เดี๋ยวเราตัดรอ ชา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 หน้าตามันคือแบบนี้นะ เจ็บ จับ
แป๊บนึงละเอียด
โอเค น้องบอกว่าแป๊บหนึ่งนะพี่
เห็นแล้ว
โอเค น้องบอกว่าเห็นแล้ว เห็นกรรไกรแล้วอะไรประมาณนั้น มีประมาณมันก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะทุกคน แล้วก็จะดึงออกมา ทุกคน
เยเตย
นี่ทุกคนตรงนี้มันหาย
เยเตย
อะไร
น้องอิงกินเยลลี่ปอ
น้องอิงกินเยลลี่ปลอม เข้าโรงพยาบาลไหมล่ะ
พ่อใจเขา
น้องเป็นยังไงบ้าง
เป็นอย่างเลย
คนที่ได้ อันนี้ได้น้อยกว่า เพราะว่าอันนี้มันเนื้อแน่น แต่ว่าอันนี้ได้เยอะกว่าก็เพราะว่ามันบางๆนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเอาอันน้อยกว่าไปงนกินเลย เนี่ยค่ะทุกคนมันจะเป็นเจลลี่แบบนี้นะ
คนมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยว
ซองมันเป็นแบบนี้ย้ำอีกทีนะเผื่อใครซื้อผิด นี่ อันไหนไม่มีที่ฉีกก็ตัดเอานะ ทุกคนเอาเขาเอาไปบอกยายว่ายายดูเยลลี่
อร่อยไหม
อร่อยเหรอเดี๋ยวพี่จะลองกินนะ
อืม
จะให้ทุกคนได้ยินด้วย
อร่อยไหม
อร่อยมันก็น่าจะอร่อยนั่นแหละเพราะว่า หนึบๆหนับๆเนื้อมันเด้งๆ
ใช่คน อันที่เรากินอ่ะไม่เห็นอร่อยเลยเครื่องดื่ม
ถ้ามันเป็นชานมไข่มุกกับโค้กค่ะ ไม่อร่อยก็เลยไม่ซื้อมาแต่ถ้าใครอยากให้กินอันนั้นคอมเมนต์ว่ากินกิน2 ครั้ง จะใส่ไมยามุกมาก็ได้นะ อร่อย เสร็จแล้วก็รสแปลกๆที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ใช่คนเราต้องลองชิมนะ
ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะเลย อุ้ย
อุ้ยทุกคนมันมีน้ำ
อุ้ยเอากลับเข้าไปก่อนเดี๋ยวเราเอาเช็ดชู่ก่อนนะแป๊บนึง